สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีน่า เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข หนึ่งสามหกสอง ค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกเคล็ดลับการเล่นหมากล้อมให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งคือ เริ่มเล่นจากมุม ข้างและกลางค่ะ เวลาเราเริ่มเกม เราจะสร้างพื้นที่ เราจะต้องเริ่มจากมุม ค่อยๆขยายพื้นที่ไปด้านข้าง และสร้างอิทธิพลตรงกลางค่ะ เคล็ดลับที่สองคือ งานด่วนมาก่อนงานใหญ่ งานด่วนคือเวลากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของเราจะตาย เราก็ต้องไปช่วยก่อน งานใหญ่คือ เวลาที่เราอยากจะสร้างพื้นที่ หรือเราอยากจะบุกฝ่ายตรงข้ามค่ะ เคล็ดลับต่อมาคือชนะได้โดยไม่คิดเอาชนะ การเล่นหมากล้อมไม่ได้เน้นที่จะฆ่าฝ่ายตรงข้าม แต่เน้นให้เราแข็งแรงค่ะ และเคล็ดลับสุดท้ายคือการฝึกเล่นหมากล้อมทุกๆวัน เรียนเกมโปร และฝึกทำโจทย์ค่ะ วันนี้นีน่าต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ